สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวมาตำส้มตำกันค่ะตำแครอทจ้า นี่ค่ะ เราก็ขูดขูดค่ะ อันนี้ขูดไปแล้วก็หมุนหมุนแครอทไปด้วยนะจ๊ะ มันจะได้แบบว่าไม่ได้ขูดซ้ำที่เดิมเนาะ ค่ะ แล้วก็ขูดขูดไปเอา แล้วนี่แหละ มาแครอทครับ มาแครอทไปแล้ว ค่ะ แล้วเราก็ขูดขูดแล้วก็ค่อยๆหมุนหมุนตัวแครอทไปด้วย จ้ะ นี่แหละ ขูดไปแล้วก็หมุนไป เรียบร้อยประมาณนี้ ไม่ค่อยใส่พริกสดค่ะ นี่ก็พริกแห้ง กระเทียมเล็กน้อยแล้วแต่คุณไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะกระเทียม เนี่ยก็เราโขลกโขลกให้พอประมาณจ้ะ ให้แหลกพอประมาณนะ นี่ก็เป็นน้ำปลาเล็กน้อยจ้ะ นิดนึงเลย นี่น้ำปลาร้า แม่ขวัญใส่ไป2ยี่ห้อเลย น้ำปลาร้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชูรสจ้า ผงชูรสนะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็น้ำตาลค่ะ หวานมากหวานน้อยแล้วแต่คนชอบนะ นี่น้ำมะขามเปียกจ้า แม่ขวัญก็ ต้มไว้จ้ะ น้ำมะขามเปียกต้มแช่ตู้เย็นไว้ใช้ได้หลายหลายวันนะทุกคน อันนี้เป็นปูดองนะคะ ปูดองตัวนี้แม่ขวัญเก็บ เพื่อนเก็บตอนลงไปใต้จ้า เก็บที่ปูทะเลเราอะแล้วก็เอามาดองครับ เก็บเองดองเองครับนักเลงพอไหม อร่อยหอมมากค่ะ ใส่ไป แล้วก็ใส่น้ำดองปูไปด้วยหน่อยนึงจ้ะ ใส่เยอะก็ได้นะ ถ้าแบบว่าเราใส่นี่น้ำปลาไม่เยอะ ครับ แล้วก็มีดบาดมือครับ เรียบร้อยครับ มะเขือเทศค่ะ ก็มะนาว มะเขือเทศมะนาวนะคะ ถ้าใส่เปลือกมะนาวไปด้วยนี่บางทีระวังมันขมนะคะ เรียบร้อยแล้วก็คลุกๆหน่อยนึงก็ใส่เส้น แครอทเราลงไป แล้วเราก็คลุกๆแล้วเราก็ชิมอีกรอบก็ได้จ้ะ เอารสตามชอบเลยนะคะทุกคน ไม่เรียบร้อย แซ่บนัวไหมคะ อร่อย กินกับ ปลาลักไข่ต้มจ้า เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากค่ะ เรียบร้อยค่ะส้มตำลาว สวัสดีครับ